บทที่ แปดสิบสอง คงอันไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสตราจารย์คณะวิจิตรศิลป์ขณะเดียวกันก็ยังเป็นแคนดิเดตคณบดีคณะวิจิตรศิลป์คนต่อไปด้วย เรื่องนี้ไม่น่าจะพลิกโผไปได้ ด้วยชื่อเสียงและคุณวุฒิของเขาไปหาอธิการบดีตอนดึกดื่นเพื่อพูดคุยย่อมไม่ใช่ปัญหา ทว่าทันทีที่อธิการบดีซือไหวหนานได้ฟังคงอันพูดเรื่องนี้สิ่งแรกที่คิดก็คือ เข้าใจผิดกันหรือเปล่า เขาจ้องมองคงอันด้วยท่าทางจริงจังกล่าวด้วยความยากลำบาก คุณบอกว่านักศึกษาปีสามของสาขาจิตรกรรมที่ผลคะแนนดีกลุ่มนั้น เป็นคนที่นักศึกษาปีสองสักคนในสาขาการประพันธ์เพลงสอน ไม่ผิดแน่ครับ แววตาของคงอันพราวประกาย อธิการผมแค่อยากขอร้องคุณเรื่องเดียว ย้ายเจ้าหมอนั่นมาที่คณะวิจิตรศิลป์เถอะให้เขาเป็นอาจารย์ก็ได้ คุณบ้าไปแล้วเหรอ ซือไหวหนานคลึงขมับ คุณจะให้นักศึกษาปีสองมาเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาปีสามคณะวิจิตรศิลป์ของพวกคุณเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ปีสาม คงอันกล่าวเป็นอาจารย์สอนปีสี่ได้สบายๆเลยด้วยซ้ำ อธิการบดีซือไหวหนานชะงักงันไป เก่งขนาดนั้นเลย คงอันพยักหน้า ก่อนหน้านี้ผมตรวจสอบดูแล้วผลการเรียนของนักศึกษากลุ่มนี้ก่อนหน้านี้ค่อนข้างธรรมดา พอไปเรียนกับหลินเยียนฝีมือของแต่ละคนก็ก้าวกระโดดขึ้นมา พูดจากใจจริงฝีมือการสอนแบบนี้ทำเอาผมละอายใจเลยล่ะ เข้าใจแล้ว ซือไหวหนานลังเลอยู่สักพักก่อนจะพูด เรื่องนี้จะให้ผมตกลงคนเดียวไม่ได้พวกคุณยังต้องเคารพความเห็นของทางนักศึกษาสาขาการประพันธ์เพลงแล้วก็ผู้ปกครองเขาด้วย ได้ คงอันพยักหน้า พรุ่งนี้ผมจะไปหาเขาถ้าจับมัดได้จะจับมัดมาเลย ซือไหวหนานยิ้มขื่นแต่ก็รู้ว่าคงอันเพียงพูดไปเท่านั้น ไม่มีทางจับคนเขามัดมือไพล่หลังแล้วพาตัวมาคณะวิจิตรศิลป์จริงๆหรอก ไปละครับ คงอันโบกมือเดินออกไป ซือไหวหนานมองตามหลังเขาจดจำชื่อหลินเยียนได้เป็นครั้งแรก วันต่อมา การสอบใหญ่ประกาศผลเรื่องที่ห้าสิบอันดับแรกในการสอบสเก็ตถูกลูกศิษย์ของหลินเยียนเข้ายึดครองพื้นที่ก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งคณะวิจิตรศิลป์ แม่เจ้าโวย น่ากลัวเกินไปแล้ว นักเรียนที่หลินเยียนสอนโหดอะไรขนาดนี้เนี่ย ถ้าไม่ลองเสี่ยงก็คงไม่รู้ผลสินะตอนแรกฉันรู้สึกว่าแพง ตอนนี้จะราคาเท่าไหร่ฉันก็จะให้หลินเยียนสอนสเก็ตให้ได้ หลินเยียนไม่ใช่คนที่เธออยากเรียนก็เรียนได้แค่นักเรียนที่จองเรียนสเก็ตล่วงหน้าก็คิวยาวไปอีกสองอาทิตย์แล้ว ก่อนหน้านี้ฉันไม่ค่อยเชื่อใจเขาตอนนี้โคตรจะเสียดายเลย เอาเงินฟาดซื้อโอกาสเรียนกับหลินเยียนไปเลยสิครับใครให้ผมแทรกคิวผมจ่ายชดเชยให้สองเท่าเลย ฉันให้สามเท่า หลังจากกระแสแพร่สะพัดไปเมื่อหลินเยียนกลับมาที่ชมรมจิตรกรรมอีกครั้งก็พบฝูงชนจำนวนมากดังที่คาดไว้ ในขณะเดียวกัน นักเรียนซึ่งจองคิวเรียนสเก็ตกับหลินเยียนก็แทบจะเต็มจนระเบิด หลินเยียนรู้สึกแปลกใจชอบกลคนที่มานัดเรียนในวันนี้มากเป็นพิเศษ จงอวีแอบยิ้มกรุ้มกริ่มขยับเข้ามากระซิบข้างหูหลินเยียนด้วยท่าทางลับๆล่อๆท่านเทพวันนี้คนมาจองคิวแน่นเอียดเพราะเมื่อวานพวกเราสร้างข่าวใหญ่ฉันเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะ หลินเยียนถามใหญ่ขนาดไหนครับ จงอวีอึ้งไปขณะที่กำลังจะตอบจู่ๆก็มีเสียงดังโหวกเวกดังมาจากหน้าประตูชมรมจิตรกรรมก่อนจะเห็นชายชราท่าทางผึ่งผายเดินทอดน่องเข้ามา ศาสตราจารย์ของอันแห่งคณะวิจิตรศิลป์ จงอวีพึมพำว่าใหญ่ขนาดนี้แหละ ในตอนนั้นคงอันก็เดินไปถึงพื้นที่จัดแสดงผลงานของชมรมจิตรกรรมแล้ว ในมุมของนิทรรศการนั้นเต็มไปด้วยภาพวาดของเหล่าเทพในชมรมจิตรกรรม เขาหยุดชะงักไปเล็กน้อยมองไปยังภาพวาดระดับสูงตรงนั้นสุดท้ายสายตาก็ไปหยุดที่ภาพสเก็ตสองแผ่นทางริมซ้ายซึ่งมีชื่อของหลินเยียนเขียนไว้ เมื่อเห็นภาพวาดสองภาพนี้ คงอันสั่นสะท้านไปทั้งตัว จากนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นเสียงเบาหลินเยียนอยู่ไหม ทันใดนั้นก็มีนักศึกษาชี้ทางพาคงอันไปหาหลินเยียน คงอันเผยรอยยิ้มเป็นมิตรสายตาซึ่งมองหลินเยียนนั้นประดุจกำลังมองเพชรน้ำหนึ่งหายาก สวัสดีครับ เมื่อพบผู้อาวุโสหลินเยียนจึงลุกขึ้นยืนตามมารยาท คงอันมองประเมินเขามองไปพลางพยักหน้าไปพลาง คุณคือหลินเยียนใช่ไหมไม่ต้องตกใจผมมาหาคุณก็เพราะอยากถามสักประโยคหนึ่ง สนใจย้ายมาอยู่คณะวิจิตรศิลป์ของเราไหม ไม่ครับ หลินเยียนส่ายหน้า รอยยิ้มของคงอันชะงักค้างมองไปยังจงอวีก่อนจะกระแอมเบาๆจงอวีเดิมทีก็กระวนกระวายอยู่แล้วคิดว่าเรื่องที่ตนจัดแจงจะนำพาความซวยมาให้หลินเยียนซะแล้ว ทว่าเมื่อเห็นปฏิกิริยาเช่นนี้ของคงอันในตอนนั้นจึงค่อยเบาใจลง จากนัยยะของอีกฝ่ายสติสัมปชัญญะของเขาพลันสว่างวาบกระเถิบเข้าไปกระซิบข้างหูหลินเยียน ท่านเทพนี่คือศาสตราจารย์ของอาจารย์ประจำคณะวิจิตรศิลป์ของเรา ทั้งคณะวิจิตรศิลป์ก็มีเขาเนี่ยแหละเป็นคนดูแล หลินเยียนพยักหน้า ศาสตราจารย์คงสวัสดีครับ ใบหน้าของคงอันประดับรอยยิ้มอีกครั้ง มาคณะวิจิตรศิลป์สิผมสอนคุณเอง ภาพวาดเมื่อกี้นี้คงอันมองปราดเดียวก็รู้ว่าหลินเยียนมีความสามารถระดับมืออาชีพ หลินเยียนอายุยังน้อยแต่กลับมีฝีมือถึงระดับนี้เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะด้านการสเก็ตภาพก็ยังได้ ฉะนั้นในใจของคงอันในตอนนี้ไม่เพียงอยากดึงตัวหลินเยียนมาคณะวิจิตรศิลป์เพียงอย่างเดียว เขายังขาดศิษย์เอกที่เป็นหน้าเป็นตาได้อีกหนึ่งคนในตอนนั้นทั้งชมรมจิตรกรรมล้วนเข้ามารายล้อมมุงดู ทันทีที่ได้ยินคำพูดของคงอันดวงตาก็พลันเบิกกว้างอิจฉาตาร้อนไปตามๆกัน นี่คือกระบวนการรับหลินเยียนเป็นศิษย์คนสุดท้ายสินะ คงอันเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในโลกจิตรกรรมการได้เป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของเขานั้นเป็นเรื่องที่จิตรกรนับไม่ถ้วนใฝ่ฝันหา กล่าวได้ว่าขอเพียงหลินเยียนตอบตกลงในอนาคตก็จะมีหน้ามีตาและฐานะในวงการจิตรกรรมอย่างแน่นอน แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงก็คือหลินเยียนคล้ายกับจะไม่รู้เรื่องนี้ ผมไม่อยากย้ายไปสาขาจิตรกรรมครับ รอยยิ้มของคงอันแข็งค้างไปอีกครั้ง เขามองหลินเยียนด้วยความแปลกใจคุณไม่ชอบจิตรกรรมเหรอ หลินเยียนตอบชอบครับ คงอันพูดงั้นทำไมไม่มาล่ะ หลินเยียนหยุดคิดก่อนจะตอบ สาขาการประพันธ์เพลงเหมาะกับผม ศิลปะนั้นมีหลากหลายแขนงระบบจะมอบเส้นทางให้หลินเยียนนับไม่ถ้วน แต่เป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมหลินเยียนก็ยังชอบดนตรีมากที่สุดอยู่ดี ผมให้เวลาคุณพิจารณาดู คงอันไม่กล้ากดดันมากกลัวว่าหลินเยียนจะเกิดความรู้สึกต่อต้าน เขาตั้งเป้าว่าจะต้องดึงตัวหลินเยียนมาให้ได้ต้นกล้าอ่อนชั้นดีขนาดนี้ชั่วชีวิตนี้เขาอาจเฟ้นหาไม่พบอีกแล้วก็ได้ จะปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆได้ยังไงกันล่ะ เด็กหนอเด็กยังใช้ลูกล่อลูกชนดึงตัวมาง่ายอยู่ คงอันนั่งลงบนม้านั่งของลูกศิษย์พลางถาม คุณมาสอนสเก็ตที่ชมรมจิตรกรรมไปเรื่อยๆเลยได้ไหม ไม่แน่ใจครับ ทำไมล่ะ ผมอาจขึ้นราคา หลินเยียนตอบไปตามตรง คงอันมุมปากกระตุก นักศึกษาโดยรอบกุมขมับอย่างห้ามไม่อยู่ชั่วโมงละห้าร้อยหยวนสำหรับนักศึกษาก็นับว่าแพงมากแล้วหลินเยียนยังจะขึ้นราคาอีก คงอันถามเท่าไหร่ หลินเยียนตอบชั่วโมงละ หนึ่งพัน ครับ มุมปากของคงอันกระตุกอีกรอบราคานี้เทียบกับตนได้แล้ว ทว่าลำพังฝีมือการสอนสเก็ตภาพหลินเยียนเหนือกว่าเขาจริงๆฉะนั้นความจริงแล้วราคานี้ก็ไม่ได้สูงเกินไปหรอก จะขึ้นราคาเมื่อไหร่ล่ะ หลินเยียนตอบยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้เขาขึ้นราคาไม่ได้รอประสิทธิภาพของอาจารย์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อไหร่เขาค่อยคิดเรื่องขึ้นราคา ทำธุรกิจก็ต้องมีมโนธรรมกันบ้างเขาไม่อยากกลายเป็นคนหน้าเงิน ได้ คงอันหยัดกายลุกขึ้นทันที พอคุณขึ้นราคาแล้วอย่าลืมมาหาผมที่คณะวิจิตรศิลป์ทุกคนจะได้พูดคุยกันว่าทางมหาลัยสามารถร่วมมือกับคุณ จ่ายค่าตอบแทนจำนวนหนึ่งเราจะไม่เอาเปรียบคุณเพียงเพราะคุณเป็นนักศึกษา หลินเยียนพยักหน้าครับ สมาชิกรอบข้างมองดูภาพเหตุการณ์ด้วยใบหน้าเปี่ยมความตะลึงงัน พวกเขานึกไม่ถึงเลยว่าตนเองจะมีวันที่ได้เห็นบุคลากรระดับสูงของคณะวิจิตรศิลป์มาเจรจาธุรกิจกับนักศึกษาปีสองคนหนึ่ง ภาพนี้ทำไมมองดูแล้วแปลกชอบกล แต่ถึงอย่างไรเมื่อคิดว่าในการสอบใหญ่ของคณะวิจิตรศิลป์ห้าสิบอันดับแรกแทบจะถูกลูกศิษย์ของหลินเยียนเข้าไปยึดครองไว้ ทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องการขึ้นราคานั้นช่างสมเหตุสมผลเหลือเกิน